สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา unboxing หรือแกะกล่องหูฟังตัวใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมาใช้งานสำหรับการทำงานในการบินเฮลิคอปเตอร์ของผมนะครับ สำหรับหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อ David Clark ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่มี ประวัติอันยาวนานในการผลิตหูฟังให้กับวงการการบิน ของของโลกนะครับ เป็นยี่ห้อของสหรัฐอเมริกาสำหรับวันนี้ผม เลือกใช้ตัว ดี ซี วัน เอ็กซ์ เอช ซึ่งใช้สำหรับเฮลิคอปเตอร์โดยเฉพาะนะครับ เป็นหูฟังที่ มีระบบ noise cancelling เป็น passive เป็น active noise cancelling นั่นหมายถึงว่าเขาจะมีระบบวงจรไฟฟ้าในการผลิต ความถี่เสียงออกไปต้านเสียงภายนอกนะครับ ให้มัน ไม่เข้ามาในหูเรา ก็ช่วยรักษาสุขภาพหูได้ดีพอสมควรเลยแหละนะครับสำหรับผมเองผมมีหูฟังมาอยู่ด้วยกันอยู่สี่เคยผ่านการใช้งานมา สี่ อัน นะครับ โดยที่ซื้อของตัวเองเนี่ยสามอัน เป็นยี่ห้อ Bose แล้วก็ยี่ห้อ Lightspeed ล่าสุดนี่ยี่ห้อ Bose เอ ทเวนตี้ นี่ก็พังไปซะแล้ว ก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อเจ้าตัวนี้มาใช้นะครับ ก็ที่ตัดสินใจเลือก David Clark เพราะว่า เเขา ก็เป็นยี่ห้อเดียวที่ยังไม่เคยใช้ครับ แล้วก็เขามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ในเมืองไทย คิดว่าอะไร หรือว่าการซ่อมบำรุงเนี่ยก็น่าจะง่ายนะครับ ที่ผ่านมาคือ เราใช้ Bose เนี่ยก็ต้องส่งไปซ่อมต่างประเทศ Lightspeed ก็ต้องส่งไปซ่อมต่างประเทศ นะครับ ในกล่องของ David Clark ที่ให้มาเนี่ยก็จะมีคู่มือ แนะนำการใช้งานปุ่มต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับหูฟังที่ผมเคยใช้งานมานะครับ แล้วก็มีการันตีการ์ดหรือว่าเป็น บัตรรับประกันสินค้า แล้วก็มี Welcome Card นะครับ ก็ประมาณว่ายินดีต้อนรับสู่ ครอบครัวของ David Clark blah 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 ประมาณนั้นครับ ซึ่ง ก็ไม่ได้มีdetail อะไร มากมายไปกว่านั้นนะครับสำหรับตัวหูฟังเนี่ยถูกบรรจุมาในกระเป๋า ซึ่งกระเป๋าเนี่ยสามารถพกไปบินได้เลยนะครับ มีช่องใส่เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ ตัวหูฟังเองเนี่ยสามารถพับเก็บในรูปแบบที่ compact นะครับ ก็เลยยัดลงมาในกระเป๋าใบเล็กขนาดนี้ได้ นะครับ สำหรับซุ้มเสียงในการทดลองใช้เนี่ยก็ถือว่าดีเลย นะครับ ที่ได้ยินเสียงกันอยู่เนี่ยก็เป็นการอัดโทรศัพท์ไออัด เสียงลง ในโทรศัพท์ที่ผมถ่ายถ่ายวิดีโอคลิปชุดนี้อยู่นะครับ โดยการเชื่อมโดยบลูทูธนะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังชุดนี้เนี่ยนอกจากระบบ noise cancelling ก็ยังสามารถที่จะเชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ นะครับ แล้วก็มีระบบ safety ที่สามารถจะเปิดโทรศัพท์ไว้ในการทำการบินนะครับ ในกรณีที่เราบินในพื้นที่ที่มีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็พอมี เสียงโทรศัพท์เข้ามาเราสามารถที่จะรับโทรศัพท์ได้ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็มีระบบ safety คือถ้าถ้าเรามีการติดต่อสื่อสารทางวิทยุระบบโทรศัพท์มันก็จะตัดออกไป ซึ่งผมจะไม่พูดในที่นี้นะครับ มันเป็น detail ที่ลึก แต่เอาเป็นว่าเท่าที่สัมผัสแรกเลยเนี่ยชอบครับชอบ หูฟังเองมีขนาดเบา แล้วก็สามารถที่จะปรับ ความกว้างได้นะครับทำให้ไม่รัดศีรษะจนเกินไป แล้วก็มีความสะดวกสบายเวลาใส่นะครับ เท่าที่ทดลองดูเนี่ยก็ใส่สบายดี แล้วก็มีความ แน่นหนา มีวัสดุที่ไม่กิ๊กก๊อกไม่กระจอก นะครับ แล้วก็ในการบินบางทีเราต้องใส่แว่นเนี่ยที่ผ่านมาก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงเข้าได้ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเท่าที่ทดลองดูก็ไม่มีปัญหาตัวนั้นนะครับ ถือว่าคุ้มค่าเลย ราคาอาจจะสูงอยู่พอสมควร แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็พอใจครับ เจ้าหูฟังตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมครับ สำหรับการใช้งานหูฟังนี้จะเป็นอย่างไรก็คงต้องไปทดลองใช้ในการบินจริงนะครับสำหรับวันนี้การ unboxing ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย